โอ้ยบ่ฮู้เกิดหยังกับพี่น้องเอ้ย แผ่นดินไหวหรือว่าจังได๋ แผ่นดินไหวหรือว่าจังได๋สู้ตึกสั่นเบิดแล้ว ตายตายชีวิตกู ป๊าดโยกทั้งตึกพี่น้อง ตายตาย เด้อพ่อแม่เอ้ย เกิดหยังขึ้นเนาะ ตาย ข่อยเฝ้าแล่นมาที่ทั้งจอมพุ่นพี่น้องเอ้ย ตายปีน ตกกับพ่อกันเฝ้าโดดลงมา โอ้กำลังเสียมโค้งเหล็กอยู่ตายมันคือสั่นแฮงแท้ดอก สั่นเบิดเลยสั่นฮอดทางล่าง อุ้ย มึงมึง โยกคักโยกแน่ เอาคนขับเครนก็ลงมาพอกันเอา ลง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  ยังบ่เซาสั่นอยู่ โอ้ยังไงขออยู่ข้างเทิงก่อนเด้อ โอ้ยก่วยคักก่วยแน่ โอ้ยแผ่นดินไหวเด้อ แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวตึกคุณน้ำกระชอกคือกัน โอ้ ตายตายตาย แผ่นดินไหวครับแผ่นดินไหวฮู้แล้ว สิลงก็ลงบ่ได้ดอก ห้าสิบสั้น โอ้มาเด้อขวัญเอ้ย เอาตึกคุณก็พอตึกคุณ แต่ว่าระบบการก่อสร้างเพิ่นดีอยู่ดอก สั่นแฮงปานนี้ยังบ่เป็นหยังอยู่ ตายตายแผ่นดินไหว เบิ่งตึกคุณเด้อพี่น้องซูมให้เบิ่ง น้ำไหลลงมาเลย น้ำเฟียดออกจาก โอ้ ข่อยเก็บมือข่อย เอาอีกแล้ว โอ้ย มันมาอีกแล้วข่อยลงบ่ทันหรอก โอ้เบิ่งคนไปกองกันอยู่ สถานีรถไฟพุ่นน่ะใต้ทางด่วนพุ่นน่ะ โอ้โอ้โอ้ตาย แผ่นดินไหวพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่ง เขาเอิ้นว่าอิหยังน่ะเซ็นทรัลบ่ แล่นออกมาเบิดเลย โอ้ทางพุ่นคือควันเนาะไฟไหม้หยังเนาะบัดนี้เอ้า แต่ว่าตึก เบิ่งปลอดภัยสู่ตึกอยู่ครับ โอ้